สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะ รถที่อยู่ทางด้านหลังจ๊ะเอ๋นี้นะคะคันนะคะจะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ 164,000 บาทนั่นเองนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะพามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะมาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีแต่งแบบไหนนะคะ ตัวนี้นะคะคันนี้ Wildtrak นะของเราแต่งแบบเรียบหรูแบบ Exclusive นั่นเองนะคะ ไม่ได้แบบแต่งดุดันมากนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะในเรื่องของตัวกระจังหน้านั่นเองนะคะ ที่เปลี่ยนจากตัวกระจังหน้าเดิมที่เป็นของ Wildtrak นะคะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงเดียวกันกับ Raptor นั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นก็คือตรงไฟจิ๋วนั่นเองนะคะ ของเราไฟจิ๋วของเราให้มาถึง 3 ดวงนั่นเองนะคะ ลูกค้าและก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ก็เป็นไฟหน้าดวงเดิมนะคะ เป็น multi reflector นั่นเองนะคะ เป็นแบบ LED เนาะแล้วจะเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวในเรื่องของตัวไฟหน้านะคะ เพิ่มในเรื่องของตัวกรอบของตัวไฟหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะข้อดีของเขาก็คือจะช่วยในเรื่องของการ ไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในเรื่องของตัวฝากระโปรงหน้านะคะ ของเรายังเป็นทรง power dome นั่นเองนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็รับกับในเรื่องของการหลักอากาศพลศาสตร์นะคะ ก็คืออากาศนะคะ ไหลเวียนไปทางด้านหลังนะคะ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เวลาวิ่งบนโทเวนะคะรถจะได้ไม่ต้องเสียอาการในเรื่องของการโคลงนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาชมในส่วนของด้านล่างนะคะ กันชนด้านล่างนะคะของเราก็ยังตัดในเรื่องของตัวสีโครเมียมนั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวห่วงลากจูงมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเพิ่มห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ถ้าเป็นแบบเดิมๆนะคะ ของเราคิ้วล้อจะมีขนาดแค่3 นิ้วนั่นเองนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบพื้นเรียบให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว ล้อนะคะของเราล้อแม็กนะคะของเรานะคะเราได้ทำการเปลี่ยนนะคะจากเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็น ล้อขนาดนะคะ ล้อของเราก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะคะ ขนาดของยางนะคะจะอยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นยางของ Sumac นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นรุ่น All Terrain นั่นเองนะคะ เป็น AT นะคะ แล้วก็ลายแม็กที่ดูดุดันสีดำนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตัว Wildtrak นะคะของเรานะคะ ตัว Wildtrak ของเราจะเป็น ดิสหน้าดิสทั้งหมด 4 ล้อเลยนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นรุ่น Wildtrak จะเป็นดิส4ล้อนะคะ และก็ในเรื่องของตัวปีกนกนะคะ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ปีกนกเรายังเป็นปีกนกเดิมๆแล้วก็โช้คอัพตัวเดิมนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นแม็กแค่ 18 นะคะ ถ้าลูกค้ากังวลในเรื่องของถ้าเป็น 18 ต้องยกไหมไม่จำเป็นต้องยกก็ได้นะคะ แต่ว่าเลือกแค่ขนาดของยางนั่นเองนะคะ ก็ยางของเราก็ตัวนี้พอดีกับซุ้มล้อเลยนะคะ ไม่ล้นเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ของเราก็มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะคะ อันนี้ระบายอากาศผ่านหน้าห้องเครื่องแล้วไม่พอนะคะ เรายังมีช่องระบายอากาศตรงด้านข้างด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สีดำกาไฟนั่นเองนะคะ เป็นสีกาไฟเนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัวฟิล์มนะคะ อันนี้ลูกค้าติดอยู่ที่ 60% นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ขนาดของความเข้มของฟิล์มนะคะ ว่าจะเป็น 40 60 80 เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้มากับตัวรถนะคะ ที่เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ อย่างที่เจเรียนเบื้องต้นว่าลูกค้าต้องการแค่ลายเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่นะคะ ให้ดูเป็นแบบแนว Exclusive นะคะ ก็คือดูหรูหรานั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นลายครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงขอบประตูนั่นเอง แล้วก็ติดคำว่า Ranger นะคะ ตัวบันไดข้างนะคะของเราก็ให้มากับตัวรถนั่นเองนะคะ บันไดข้างของเรานะคะ ยังมีแผ่นกันลื่นให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่เราทำเป็นร่องๆนี่ก็คือกันลื่นนะคะ อันนี้คือข้อดีของเขานะคะ แล้วก็ฐานในเรื่องของการก้าวขึ้นลงนะคะ ที่มีขนาดกว้างขึ้นนะคะ อันนี้เนาะ ทำให้เวลาลูกค้าก้าวขึ้นลงนะคะ ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้อดีของบันไดข้างของเรานะคะ มาในส่วนของตัวท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ตัวท้ายกระบะนะคะของเรานะคะ ก็จะมี roll bar นะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ เป็นรุ่นของเขานั่นเอง Wildtrak นะคะ ทุกรุ่นจะมี roll bar มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คอัพนะคะของเรานะคะ ตัวโช้คอัพของเราด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นโช้คอัพแบบ แขนไขว้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาก็คือในเรื่องของการรับน้ำหนักนะคะ ก็คือให้ความแข็งแรงนะคะ คงทนนะคะ อันนี้เนาะแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแหนบนะคะ ที่เราทำปรับในเรื่องของตัวแหนบให้บางลงนะคะ แต่เพิ่มความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีขนาดยาวขึ้นนะคะ ไปทางด้านหลังตัวท้ายกระบะเลยนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ตรงนี้เนาะมาส่วนในเรื่องของตัวบันไดข้างกันบ้างนะคะ ข้อดีของตัวบันไดข้างนะคะ ก้าวขึ้นลงง่ายดายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากหยิบของตรงด้านข้างตรงท้ายกระบะนะคะ ก็สามารถปีนตรงด้านข้างได้เลยนะคะ อันนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ 200 กิโลนะคะ ก็สามารถ ปีนได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ยังมีนะคะลายสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ติดคำว่า Ranger แล้วก็มีลายเล็บของกรง แม่เอ้ยโทษทีเป็นเล็บกรงเสือนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะที่มีมาให้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ลายไหนนะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้จ๊ะเอ๋ดูได้นะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของตัวไฟท้ายของ Wildtrak นะคะ ของเราก็เป็นไฟท้ายแบบ LED เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไฟท้ายเดียวกันกับตัว Raptor นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในเรื่องนี้เลยจ๊ะเอ๋ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัว ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ อันนี้ป้องกันนะคะได้นิดนึงนะคะไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ ก็ป้องกันได้นะคะ เวลาลูกค้าถอยนะคะ เผื่อเจอมุมเจออะไรตรงนี้มันก็จะโดนตรงตัวครอบฝาท้ายก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวฝาท้ายกระบะของเรานะคะ ตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ อันนี้ คุณผู้หญิงนะคะ สามารถเปิดเองก็ได้นะคะ มือเดียวนะคะ สามารถเปิดเองได้มือเดียวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเนาะยังไม่ได้ล้างแบบว่าขัดเคลือบนะคะ อาจจะมีเลอะนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ในส่วนของตัวฝาท้ายกระบะนะคะ เป็นผ่อนแรงไม่พอนะคะ สามารถช่วยในเรื่องของงานช่างได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นช่างวิศวกรนะคะ สามารถวัดขนาดของอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะวัดได้เลยนะคะ ตรงฝาท้ายกระบะนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวยึดนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเกี่ยวรัดของได้ด้วยนะคะ อันนี้อเนกประสงค์เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ข้อดีของเขานะคะ ที่ตัว Wildtrak ที่ให้มานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จไฟนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟบ้านหรือชาร์จตัวแบตเตอรี่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเรามีให้อยู่ที่ 230 โวลต์นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปแคมปิ้งนะคะ สายแคมปิ้งนะคะ นี่เลยนะคะจ๊ะเอ๋แนะนำเลยต้องเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะ เผื่อจะพาไปแคมปิ้งที่ เข้าป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรายังมีตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถเสียบปลั๊กได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือเป็นพัดลมแอร์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว ไดร์เป่าผมก็ได้นะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะของเราไฟเบรกของเราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ถ้าเป็นตัว Next Gen นะคะ ย้ายมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะนั่นเองนะคะ ข้อดีของเขานะคะทำไมถึงย้ายมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะนะคะ ก็ ป้องกันนะคะ เวลาฝนตกหนักๆนะคะ หรืออยู่ในที่มืดๆนะคะ ตัวนี้ฝนตกหนักนะคะ รถคันข้างหลังที่ขับตามมานะคะ ก็จะได้มองเห็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ได้อย่างชัดเจนนะคะ รุ่นก่อนนี้ก็คืออยู่บนหัวเก๋งนั่นเองนะคะ อันนี้วิศวกรของ ฟอร์ด นะคะ เขาได้คิดแทนลูกค้าแล้วว่าเหมาะกับไฟเบรกดวง3ต้องเหมาะกับ มาติดตั้งตรงฝาท้ายจะดีกว่านะคะ ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ การชนทางด้านหลังนั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัว Wildtrak นะคะของเขานะคะ ก็ยังมีตัวอักษรอะคริลิกนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Wildtrak นั่นเองนะคะ ที่ติดตั้งมาให้รู้ว่ารุ่นนี้เป็น Wildtrak นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โลโก้นะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวอักษรที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ ซ่อนกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะทำไมถึงต้องทำโลโก้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนาะก็ให้รถคันข้างหลังที่ขับตามมานะคะ ที่เขาเห็นรถเรานะคะว่ารถเรายี่ห้ออะไรทำไมรถคันนี้ดูดีจังเลยนะคะ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อฟอร์ดนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะของเราที่มีเซ็นเซอร์นะคะ ที่มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ทางด้านหลังนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าฟอร์ดเขาคิดมาแทนแล้วนะคะ ก็คือไม่มีกล้องถอยให้แล้วนะคะ มอง กล้องถอยนะคะ ไม่พอนะคะ ของเรายังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ทางด้านหลังเนาะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าเวลาถอยหลังแล้ว จะ กังวลในเรื่องของการชนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจ๊พามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในของเรานะคะตัว Wildtrak นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้เนาะก็จะเป็นรุ่น 6 สปีดนั่นเองเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะของเราก็ยังมีในเรื่องของตัวหน้าจอ Sync 4A ที่มีขนาด 10.1 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัว Wireless Charge ไร้สายนะคะ แบบชาร์จเร็ว แล้วก็มาพร้อมช่องเสียบ USB นั่นเองนะคะ ตัวหน้าจอของเรานะคะสามารถเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะเราบอกในสถานะของรถยนต์นะคะ แล้วก็บอกในเรื่องของการเข้าเช็คระยะนะคะ แล้วก็บอกในเรื่องของตำแหน่งรถยนต์นั่นเองว่าอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานสตาร์ทรถยนต์ระยะไกลได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถ ดูตำแหน่งในเรื่องของศูนย์บริการนะคะว่าฟอร์ดทั่วประเทศของเราศูนย์ที่อยู่ใกล้เคียงที่เราอยู่นี้อยู่ตรงจุดไหนนะคะ ก็สามารถดูในจอมือถือได้เลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็เรื่องของตัวApple CarPlay นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือว่า Android Auto ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะคะของเราก็ยังเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนั่นเองนะคะ ตีตะเข็บด้วยด้ายสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเล่นลูกเล่นได้เยอะเลยนะคะ อย่างเช่นว่ารับโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถรับผ่านมัลติฟังก์ชันได้เลยนะคะ ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยไปกดรับที่มือถือนะคะ แล้วก็สามารถล็อกในเรื่องของความเร็วได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็บอกในเรื่องของ ล็อกในเรื่องของความเร็วได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเพิ่มเสียงวิทยุนะคะ ลดเสียงวิทยุนะคะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ ตรงนี้ก็มีขนาด 8 นิ้วนั่นเองนะคะของเรานะคะ ก็คือเป็นรูปสีนะคะ บอกตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนคมชัดทีเดียวเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของตัวปรับในเรื่องของตัวไฟหน้านะคะ ลูกค้าสามารถปรับไฟหน้านะคะ แบบสูงต่ำได้เลยนะคะ หรือว่าไฟถ้าเกิดว่า จ้ามากเกินไปนะคะ ลูกค้าสามารถปรับให้ไฟหรี่ลงก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะมีคำถามว่ามันคืออะไรนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเป็นติดอุปกรณ์เสริมนะคะ เป็นที่วางแก้วกาแฟนั่นเองนะคะ ลูกค้าอยากจะติดตั้งเพิ่มสามารถแจ้งจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะคะ ของเราก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะคะ ตัวที่พักแขนนะคะของเราเนาะที่พักแขนของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ พักแขนไม่ธรรมดานะคะ ของเรายังมีซ่อนในเรื่องของตัวเก๊ะที่อยู่ทางด้านในนะคะ เผื่อถ้าคุณผู้ชายอยากจะแอบซ่อนตังคุณภรรยาก็สามารถซ่อนในนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เราเล่นนะคะ เราเล่นหยอกๆเนาะนะคะ แล้วก็มาดูทางส่วนของทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังเนาะ ทางด้านหลังนะคะของเราก็จะเป็นมีแอร์หลังด้วยเห็นไหมคะลูกค้าจะมีแอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังไม่ต้องไปแย่ง คนขับข้างหน้านะคะในเรื่องของการชาร์จโทรศัพท์ไม่ต้องแย่งกันนะ มาชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ ของเรายังมีช่องเสียบ USB นะคะ หรือ Type C นะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังให้ผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 230 โวลต์นั่นเองนะคะ อันนี้เห็นชัดไหมเอ่ย นะคะ ตรงนี้เบาะของเราเป็นเบาะหนังนะคะ ถ้าเป็นรุ่นของ Wildtrak นะคะ เป็นเบาะหนังแล้วก็ตีตะเข็บด้วยด้ายสีส้มนั่นเองที่เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นั่นเองนะคะ เห็นไฟไหมคะ อันนี้จะเป็นไฟ Ambient Light นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Ambient Light นะคะ ส่อง ห้องผู้โดยสารนะคะ เวลาเราเปิดรถหรืออะไรเงี้ยได้ให้ความโดดเด่นนะคะ ถึงตัวไฟนะคะ ที่เป็นไฟขนาด สีฟ้านะคะ อันนี้คือมองสบายตามากเลยนะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ก็ฝากนะคะ ฝากไว้ ให้ลูกค้าชมนะคะว่าชอบไหมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถที่อเนกประสงค์จริงๆนะคะ คันนี้ใช้งานได้คุ้มค่ามากเลยนะคะ กับราคาของเขาอยู่ที่1ล้านนะคะ64,000 บาทเจ๊เอ๋ว่าลูกค้าเลือกซื้อคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าความอเนกประสงค์ของเขามีเยอะแยะครบคันเลยนะคะ ไม่ต้องรอช้านะคะ ลูกค้ารีบตัดสินใจเข้ามาจองได้เลยนะคะ รถมีพร้อมส่งมอบทุกสีเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถนะคะโทรเข้ามาสอบถามเจ๊เอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเจ๊เอ๋ได้เลยนะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเจ๊เอ๋ ให้โดยที่ไม่กักเลยนะคะ เจ๊เอ๋บอกก่อนว่าเจ๊เอ๋ให้ทุกอย่างนะคะ โดยที่ไม่กัก margin เลยนะคะ อันนี้ให้ลูกค้านะคะ เอาไว้ดูแลกันเนาะ แล้วก็วันนี้ก่อนจบคลิปนะคะ เจ๊เอ๋ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊เอ๋ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เอ๋รีวิวผิดพลาดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งโกรธกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันหน้าคลิปใหม่นะคะ ว่าเจ๊เอ๋จะมารีวิวรุ่นไหนนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะคะ กดติดตามเจ๊เอ๋ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะ ว่าเจ๊เอ๋มารีวิวรุ่นไหนให้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ